ที่ข้างซุ้มนะคะ
อินทรัมพันธ์อนุสรณ์
รั้วสนามค่ะ กางร่มสีชมพูอยู่นะคะเรียนเชิญด้านนอกเลยค่ะ
เรามาดูความน่ารักของนักกีฬาตัวน้อยของเราเท่านั้นนะครับ
ค่ะที่นั่งอยู่ในที่นั่งพักนักกีฬาด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ วิ่ง8คูณวิ่งผลัดผสม 8 คูณ 50 เมตรรุ่นอายุ
ในการวิ่ง 8 คูณ 50 เมตรนะครับ 1ทีมนะครับจะใช้นักกีฬาทั้งหมด8คน แต่นี่นะครับเป็นการวิ่งผลัดผสม
8 ปีชายหญิงค่ะ
จะสังเกตว่าจะมีนักกีฬาชายและหญิงสลับกัน โดยจะมีนักกีฬาชายนะครับ
ไม้เสร็จค่ะไม้เสร็จ
4 คน และนักกีฬาหญิง 4คนรวมเป็น8คนใน
อีกนะคะไม้
1 ทีม
คะ
วิ่งกันคนละ50 เมตรนะครับผม
ผู้ปกครองคะที่ท่านนั่งอยู่ที่ซุ้มนักกีฬานะคะ
ส่วนเขตรับไม้นะครับเขตรับไม้ของ8 คูณ50 เมตรจะมีระยะเท่ากับ
ออกจากสนามด้วยนะคะเราจะได้ทำการแข่งขันค่ะ
4คูณ 100เมตรคือ มีระยะ 30 เมตรเท่ากันนะครับ
ออกจากรั้วเหล็กด้วยนะคะรั้วสนามค่ะ
จะเห็นว่าสีเหลืองๆนะครับ ที่น้องๆหนูๆนะครับกำลัง
นักกีฬาฝึกซ้อมมาด้วยความมั่นใจแล้วนะคะ
วัด จุด check mark ของตัวเองนะครับเพื่อที่จะเป็นระยะในการ
ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วนะคะดังนั้นในช่วงเวลานี้ให้เขาได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ
เช็คว่าจะรับส่งไม้กับเพื่อนในตอนไหน จะเป็น
ถ้าท่านเข้าไปได้หนึ่งท่านคนอื่นก็จะอยากตามเข้ามาด้วยและก็จะทำให้
เส้นสีเหลืองซึ่งจะมีระยะ จากจุด เส้นเปิดรับไม้ไปถึง
เกิด ปัญหาในการทำการ
เส้นปิดรับไม้เนี่ย30 เมตร
ดังนั้นขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองและผู้ฝึกสอนออกนอกรั้วเหล็กด้วยค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าเส้นสีเหลืองของเราเนี่ยสามารถเหยียบได้นะ สามารถเหยียบสัมผัสได้ แต่ห้ามนำตัวนะครับ ล้ำลงไป หลังเส้นเหลืองหรือไปยืนต่ำกว่าเส้นสีเหลืองนะครับ เราสามารถเหยียบเส้นได้มันไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถเหยียบได้เลยตัวเส้น เปิดสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเอาตัวเองลงไปอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองที่เขาเรียกว่าจุดเปิดรับไม้หรือเส้นเปิดรับไม้เมื่อไหร่
ส่วนในสนามแข่งขันนะคะกรรมการสนามจะดูแลน้องๆเองนะคะ
นะครับผมนั่นคือการฟาวล์ทันทีนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกกับผู้ฝึกสอนทุกท่านนะที่รับชมอยู่นะครับจะได้เข้าใจเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญผู้ปกครองค่ะอยู่ในซุ้มที่พักนักกีฬานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการรับไม้ในประเภทใดก็ตามไม่ว่าจะเป็น8คูณ50 4คูณ100 เมตร นะครับ
ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการแข่งขัน รายการที่3 4 4 วิ่งผลัดผสม 8คูณ 50 เมตรรุ่นอายุ8 ปีชายหญิงรอบชิงชนะเลิศ
เรามาชมความน่ารักของนักกีฬาตัวน้อยของเรากันนะครับ รุ่นอายุ เล็กที่สุดของเราเลยรุ่นอายุ 8 ปี
ทีมที่เข้าแข่งขันช่องวิ่งที่3ทีมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ช่องวิ่งที่4ทีมโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์ฝ่ายประถม ช่องวิ่งที่5โรงเรียนอินทรัมพรรย์อนุสรณ์ค่ะ
ลองให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองเดาในใจนะครับว่า3ทีมนี้นะครับ ทีมไหนจะเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1นะครับ สามารถติดตามชมและก็เชียร์กันได้นะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ปล่อยตัวไปแล้วสำหรับไม้ที่1นะครับผมกำลังจะวิ่งส่งให้กับไม้ที่2ส่งให้กับไม้ที่2ซึ่งเป็นผู้หญิงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับจะวิ่ง ไปส่งให้กับไม้ที่3ซึ่งเป็นผู้ชาย และส่งไม้นะครับโอ้มีความน่ารักมากในการส่งไม้ตอนนี้ครับไม้3วิ่งออกตัวไปแล้วออกตัวไปแล้วกำลังจะส่งให้กับไม้ที่4ไม้ที่4รับไม้อ้าวไม่รับไม้ซะแล้วอ้าวจะไปอย่างเดียวเอารับไม้ก่อนลูกเอาไม้ก่อนนะครับผมวิ่งไปแล้วนะครับตอนนี้นำโดยโรงเรียนอินทรัมพรรณุสรณ์ ตามมาด้วยโรงเรียน
ค่ะยกธงขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับวิ่ง
สาธิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และโรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถมนะครับ
ก็น่าจะเป็นการเดินเส้น ส่งเขตส่งไม้นะคะ
ส่งแล้วนะครับไม้ที่6กำลังจะวิ่งไปส่งให้กับไม้ที่ 7 วิ่งส่งให้กับไม้ที่7แล้วนะครับไม้ที่7 วิ่งรับไม้มากำลังจะส่งให้กับไม้สุดท้าย
ค่ะเสียงเชียร์อยู่ข้างนอกสนามขอบคุณมากเลยค่ะโค้ช เสียงบอกไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นนะคะโค้ชน่ารักมากเลย
ยังไงดีตอนนี้วิ่งคู่ขี้กันมา
ค่ะ
วิ่งสูสีกันมาก
ใจเข้าไปในสนามค่ะ
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ วัดกันใน50 เมตรสุดท้ายโอ้โหโรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์นะครับ
นะเก่งมากๆค่ะเราได้เห็นความเก่งที่ผ่านมาจากนั่นคือข้อสอนจิตใจของลูกเรา
เข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1และตามมาด้วยนะครับช่วงวิ่งที่ 4 โรงเรียนสาธิตจุฬาฝ่ายประถม
นะคะ นั้นเรากำลังสร้างลักษณะที่ดีให้เขาค่ะ
และลำดับที่ 3 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม
เราต้องมีความเป็นตัวของตัวเองในสนามนะคะเพราะว่าเราฝึกซ้อมมาดีแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเก่งมากๆค่ะทุกคนขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาด้วยค่ะ
เป็นความน่ารักนะครับของเด็กอายุ 8ปีชายและหญิงนะครับ ที่ทางกรมพละศึกษาของเรานะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กวัยนี้นะครับ เพื่อที่จะต่อยอดนะครับเป็นนักกีฬาหรือต่อ